ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรยุทธพรอิสระใจอิสระชัยครับอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชครับโฟนอินเข้ามาครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับดูเหมือนว่าเมื่อวานพรรคเพื่อไทยประกาศออกมาหลายคนฮือฮาพอสมควรอาจารย์มองยังไงฮะ
ก็เป็นนโยบายนะครับในการหาเสียงของพรรคการเมืองนะครับ ซึ่งก็คงจะมีการประกาศออกมากันอีกหลายๆพรรคนะครับ ในลักษณะ คล้ายคลึงกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติครับในช่วงของการที่จะเข้าสู่การรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งนะครับ แล้วก็การเปิดตัว แคนดิเดตนายกก็ดีการเปิดตัวนโยบายนะการเปิดตัวผู้สมัครต่างๆ มันก็จะเกิดขึ้นนะครับเป็นลำดับนะครับ
ครับอาจารย์หลายคนก็มองว่าเรื่องของ ค่าแรงที่ประกาศออกมาขนาดนี้มันมันมันจะทำได้จริงไหม อาจารย์มองยังไงฮะ
มันก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับก็มีโอกาสเป็นไปได้นะฮะเพราะว่านโยบายหลายอย่างของพรรคเพื่อไทยเนี่ยที่สมัยเป็นพรรคไทยรักไทยก็ดีนะครับหรือว่าพลังประชาชนเนี่ย ก็เกิดขึ้นนะครับแล้วก็เพราะนั้นเนี่ยการที่มีการเสนอในครั้งนี้เนี่ยมันก็เป็นไปได้ครับในการที่จะขับเคลื่อนทำให้เกิดขึ้นได้นะครับแต่ว่าปัญหาใหญ่ของ เศรษฐกิจไทยนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ปัญหาในเชิงโครงสร้างนะครับที่อาจจะต้องแก้ไขในเชิงโครงสร้างด้วยนะครับนอกจากจะเป็นประเด็นปัญหาในเรื่องการแก้ปัญหากับพี่น้องประชาชนแล้วเนี่ยนะฮะอย่างเช่นเรื่องการผูกขาดของกลุ่มทุนนะครับเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจที่เหลื่อมล้ำนะครับการเข้าไม่ถึงนโยบาย ต่างๆของประชาชนนะครับอย่างเท่าเทียมนะซึ่งอันนั้นเนี่ยมันจะต้องเป็นพื้นฐานจากการสร้างการเมืองให้มีความเป็นประชาธิปไตยนะครับก็จะมีโอกาสที่จะขับเคลื่อนให้เกิดเรื่องของการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำแล้วก็โอกาสของพี่น้องประชาชนนะครับ
คือถ้าดูของอันนี้ยกตัวอย่างเลยพรรคพลังประชารัฐฮะพรรคพลังประชารัฐก็มาก่อนก่อนหน้านี้ก็ประกาศเหมือนกันว่าจะปรับอัตราค่าแรงเท่านี้เงินเดือนเท่านี้แต่ว่าตอนนี้ก็ก็ยังไม่ถึงซึ่งหลายคนก็มองว่า
ครับ
เมื่อเทียบกับเพื่อไทยก็มันมันจะใกล้เคียงกันไหมว่าพอประกาศแล้วยังยังไม่ถึงเหมือนกัน
คือตรงนี้เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่ามีโอกาสเหมือนกันนะฮะว่าแต่ละพรรคก็คงจะมีนโยบายที่คล้ายๆกันนะครับเหมือนกับในทศวรรษที่ สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะในเวลานั้นเนี่ยพอมีเรื่องของการนำเสนอนโยบายประชานิยมเนี่ยนะก็ปรากฏว่าการเมืองในลักษณะที่เราอาจจะเรียกได้ว่าประชาธิปไตยที่กินได้เนี่ยก็ถูกหยิบจับขึ้นมาโดยแต่ละพรรคนะครับ ในการที่จะมานำเสนอนะฮะต่อสังคมนะครับแล้วก็แต่ละพรรคก็จะมีสไตล์นโยบายคล้ายๆกันหมด นะซึ่งถามว่า นโยบายในลักษณะประชานิยมนั้นเนี่ย มันแก้ปัญหาได้ไหมนะครับแต่มันก็ไม่ได้แก้ได้ในระยะยาวหรอกนะที่บอกว่าสิ่งสำคัญในการที่จะต้องแก้ปัญหาในเชิงโครงสร้าง แต่ว่ามันจะกลายเป็นแฟชั่นทางการเมืองนะครับอยู่ในช่วงหนึ่งแต่ว่าวันนี้เนี่ยพอเปลี่ยนมา ยี่สิบ ปีนะครับ ในระยะเวลา ยี่สิบ ปีตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นได้ครับว่า กระบวนการในเรื่องการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งอาจจะ ไม่ใช่เป็นเรื่องของการใช้นโยบายนะแต่เพียงอย่างเดียวแล้วนะครับแต่ว่ามันก็อาจจะต้องเป็น เรื่องของการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งในเชิงอุดมการณ์ด้วย นะซึ่งตรงนี้นะครับมันก็สะท้อนให้เราเห็นว่า พัฒนาการทาง นโยบายของพรรคการเมืองเนี่ยมันก็จะปรับเปลี่ยนไปตามแต่ละแต่ละสมัยนะครับ
ครับ ครับอาจารย์มองว่า อันนี้อันนี้เรื่องการเรื่องค่าแรงแต่ว่าเรื่องเรื่องเงินเดือนนะฮะเมื่อวานเพื่อไทยก็ประกาศออกมาเหมือนกัน
ครับ
สองหมื่นห้าพัน อาจารย์อาจารย์มองว่า คือหลายคนตั้งคำถามว่าแล้วจะเอาเงินแหล่งเงินมาจากไหนอาจารย์มองยังไงฮะ
อ๋อไอ้เรื่องเงินเดือนเนี่ยมันก็ขยับกันตาม ดัชนีผู้บริโภคอยู่แล้วครับมันไม่ได้เป็นสิ่งที่น่าแปลกใจว่าจะเอาแหล่งเงินมาจากไหนนะครับเพราะเวลามีนโยบายลดแลกแจกแถม
อืม
นะไปกู้เงินมา
อืม
ลดแลกแจกแถมก็ยังเคยมีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย
ครับ
มันคงไม่ใช่เป็นปัญหา ที่ที่จะบอกเอาเงินมาจากไหนนะครับ
อืม ครับ อาจารย์มองยังไงกับ นโยบายประชานิยมฮะ
คือนโยบายประชานิยมเนี่ยมันจะต้องเกิดควบคู่นะกับการเมืองแบบเสรีนิยมประชาธิปไตยด้วยแต่ว่าถ้านโยบายประชานิยมเนี่ยไม่ได้เกิดควบคู่กับการเมืองแบบเสรีนิยมประชาธิปไตยเนี่ย ท้ายที่สุดนโยบายประชานิยมต่างๆนั้นเนี่ยมันก็อาจจะ ไม่ได้เป็นประชานิยมที่ถึงประชาชนจริงๆนะแต่มันก็จะกลายเป็นประชานิยมแฝงเร้นที่เอื้ออำนวยประโยชน์ต่อกลุ่มทุนหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ แต่เพราะฉะนั้นนโยบายประชานิยมนั้นเนี่ยมันก็จะต้องเกิด ภายใต้บริบทการเมืองนะครับที่ประชาชนนั้นมีโอกาสในการที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมนะฮะหรือว่า มีโอกาสในการที่จะเข้าไปมีส่วนในการตรวจสอบนะในทางนโยบายหรือตรวจสอบในทางการเมืองต่างๆด้วย เพื่อให้เกิดสิ่งที่เราเรียกว่าธรรมาภิบาลทางการเมืองนะครับมันก็จะเป็น ส่วนที่ทำให้ นโยบายประชานิยมเหล่านี้มันไม่ได้กลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองหรือเป็นเพียงการโฆษณาชวนเชื่อนะครับ
อืมอาจารย์นิดนึงฮะ ช่วงนี้ย้ายพรรคกันเยอะอาจารย์บอกยังไงฮะ
เป็นปรากฏการณ์ปกติครับเพราะว่ากติกาการเมืองเปลี่ยนครับเนื่องจากว่า รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะก็มีการแก้ไขในเรื่องของระบบเลือกตั้ง นะตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับแล้วก็
อืม
ยิ่งมีสัญญาณที่ชัดเจนเนี่ยนะครับในเรื่องการเลือกตั้ง เนื่องจากกฎหมายพรรคการเมืองกับกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งสสผ่านเนี่ย
อืม
บรรดาสสก็จะเกิดการย้ายพรรคกันนะอย่างมากมายครับเพราะว่า ระยะเวลาในการย้ายพรรคเนี่ยคือถ้าไม่ยุบสภาเนี่ยต้องสังกัดพรรคใหม่เนี่ยถึงเก้าสิบวันนะถึงจะสมัครรับเลือกตั้งได้
อืม อืม
แต่ยุบสภาก็จะย่นย่อเหลือเป็นแค่สามสิบวัน
อืม
นะคราวนี้เนี่ยตอนนี้มันก็ยังมีความไม่แน่นอนนะครับว่าจะยุบสภาหรือไม่ ดังนั้นเนี่ยสสก็คงจะต้องมีเรื่องของการที่ย้ายพรรคให้เรียบร้อยซะก่อน นะก่อนที่จะถึงปีใหม่นี้นะครับเพราะว่าถ้าเลยปีใหม่ไปเดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องการนับระยะเวลาเก้าสิบวันอีก
อืม
นะเพราะฉะนั้น ก็จะเป็นสิ่งที่เราเห็นปรากฏการณ์ตรงนี้เกิดขึ้นนะฮะจากการย้ายพรรค แล้วก็พอมีการเปลี่ยนกติกาเนี่ย โดยเฉพาะบรรดาพรรคเล็กพรรคจิ๋วเนี่ยนะฮะ
อืม
โดยเฉพาะพรรคจิ๋วหรือพรรคที่มีหนึ่งที่นั่งเนี่ย ที่ผ่านมานั้นเนี่ยก็เข้ามา ในสสบางคนเนี่ยคะแนนไม่ถึงสสพึงมีด้วยนะครับ
อืม อาอืมๆ
แล้วก็เป็นสสปัดเศษเหล่านี้เพราะฉะนั้น พรรคเหล่านี้ครั้งนี้นะครับก็มีโอกาสที่จะสูญพันธุ์นะดังนั้นเนี่ย แนวทางของพรรคเหล่านี้เนี่ยมันก็มีสองแนวนะแนวที่หนึ่งก็คือว่า เป็นเรื่องของกระบวนการในการที่จะไป
อืม
รวมตัวกันนะครับเป็นพรรคการเมืองที่ตั้งใหม่ขึ้นมานะกับแนวทางที่สองคือว่าวิ่งเข้าไปสังกัดพรรคใหญ่
อืม ครับ อืม
นะครับนี่สำหรับแนวทางแรกเนี่ย การไปรวมตัวกันเพื่อเกิดเป็นพรรคการเมืองตั้งใหม่ขึ้นมาเนี่ยนะครับ
อืม
ต้องบอกไม่ง่ายเลยสำหรับบรรดาพรรคการเมืองเหล่านี้โดยเฉพาะพรรคจิ๋วเพราะว่า
อืม
ไม่มีฐานในระดับพื้นที่ นะพรรคจิ๋วสิบกว่าพรรคเนี่ยนะครับที่มีพรรคละหนึ่งที่นั่งเนี่ยตอนการเลือกตั้งปีหกสองเนี่ย
อืม อืม อืม
คือเข้ามาเป็นสสระบบบัญชีรายชื่อทั้งหมดเลยนะ
อืม
ไม่ได้เป็นสสเขตเลยนะครับเพราะนั้นเนี่ยฐานในพื้นที่ก็จะไม่มีอันนี้พอไม่มีฐานในพื้นที่เนี่ย
อืม
โอกาสซึ่งจะ ได้รับเลือกตั้งถ้าไปรวมตัวกันเป็นพรรคใหม่ก็ต้องบอกยากนะครับ
อืม อืมอืม
ในขณะที่แนวทางที่สองคือการวิ่งนะครับ ไปสู่พรรคใหญ่นะฮะคราวนี้เนี่ย
อืม
พอวิ่งไปสู่พรรคใหญ่เนี่ย การที่จะไปอยู่ในพรรคใหญ่นะฮะจะอยู่ในฐานะไหนถ้าอยู่ในฐานะสสแบ่งเขต
ครับ
เขตนั้นไม่ใช่เขตหวังผลพรรคใหญ่เขาก็อาจจะให้ลงได้
อืม อืมอืม
แต่ถ้าเป็นเขตหวังผลเนี่ยเขาคงมีตัวกันเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะในขณะที่ถ้าไปอยู่สสบัญชีรายชื่อนะก็อาจจะต้องมาอยู่บัญชีรายชื่อลำดับท้ายๆนะครับเว้นแต่ว่า
อืม
สสที่ย้ายไปนั้นอาจจะเป็น big name อันนี้อาจจะได้อยู่เบอร์ต้นๆแต่ถ้าไม่ใช่
อืม อืม
big name เนี่ยก็ต้องไปอยู่ท้ายๆ
อืมอืม
แต่ซึ่งโอกาสได้รับเลือกตั้งก็น้อยนะแต่ว่าเดี๋ยวคงมีตำแหน่งปลอบใจให้ละครับ
ครับครับ
บรรดากรรมาธิการผู้ช่วยรัฐมนตรีนะฮะเลขานุการรัฐมนตรีอะไรพวกนี้ครับ
ครับ เออ <chuckles> ครับครับครับเอาละครับขอบพระคุณอาจารย์นะฮะเดี๋ยวโอกาสหน้าขออนุญาตรบกวนอีกนะครับอาจารย์ครับ
ครับครับยินดีครับ
ครับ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 ขอบพระคุณมากครับ